อ้าวแต่ว่ามาอีกเรื่องหนึ่งคุณนุ่นจะเล่าต่อเหมือนกันยังเป็นเรื่องของการเมืองวันนี้ด้อมส้มก็ต้องลุ้นส่วนกองแช่งก็เชียร์อยู่เหมือนกันกรณีของคดีการ
อ๋อ 112
112 หาเสียงว่าจะแก้ไขมาตรา 112 ของพรรคก้าวไกลนะครับผม
ใช่ค่ะคือพุธที่แล้วเนี่ยเป็นคดีของคุณพิธานะคะกรณีถือหุ้น ITV แต่พุธนี้วันนี้ค่ะถึงคิวของคดีการที่พรรคก้าวไกลใช้นโยบายแก้ไขมาตรา 112 ในการหาเสียงว่าพฤติกรรมแบบนี้มันเข้าข่ายการกระทำล้มล้างการปกครองหรือไม่นะคะมีรายงานค่ะว่าคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์และพรรคก้าวไกลได้ส่งทีมทนายเข้ารับฟังคำวินิจฉัยนะคะจากศาลรัฐธรรมนูญกรณีเสนอแก้กฎหมาย 112 เป็นนโยบายหาเสียงถือเป็นการล้มล้างการปกครองหรือไม่โดยให้เหตุผลค่ะว่าที่ไม่ไปเนี่ยต้องทำหน้าที่ในสภาแต่เอาเป็นว่าก็เตรียมพร้อมรับทุกคำวินิจฉัยมีแผนรองรับไว้ทุกสถานการณ์แล้วส่วนสมาชิกพรรคยืนยันว่าทุกคนยังกำลังใจดีอยู่ค่ะสำหรับการประชุมคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญวันนี้จะเริ่มช่วงเช้าเลย 9:30 น.องค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนัดแถลงด้วยวาจาประชุมปรึกษาหารือลงมติและจะออกนั่งบัลลังก์อ่านคำวินิจฉัยบ่าย 2 โมงวันนี้
ก็คือวันนี้แกนนำหลักๆเช่นคุณพิธาคุณชัยธวัฒน์หรือแกนนำคนสำคัญของพรรคไม่น่าจะมีการเดินทางไปที่ศาลรัฐธรรมนูญก็คือรอฟังคำวินิจฉัยที่สภาผู้แทนนั่นแหละพูดกันแบบนี้เลยเนี่ยนะครับ
ถูกต้องค่ะเขาประชุมสภากันไงพุธพฤหัสก็ไม่มา
แต่ว่าที่ศาล ขอไปศาลรัฐธรรมนูญศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเขาก็มีการรักษาความปลอดภัยนะเพราะว่าเพื่อป้องกันเหตุต่างๆเผื่อด้อมส้มนะฮะไปให้กำลังใจหรือว่าไปติดตามคำพิพากษาของศาลเนี่ยนะครับผม
ดอมทั้งหลายน่าจะไป ค่ะทีนี้เรามาวิเคราะห์กันหน่อยแนวทางคำวินิจฉัยของศาลเนี่ยเป็นไปในแนวทางไหนได้บ้างนักวิชาการท่านนี้ค่ะอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลจากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อาจารย์วิเคราะห์แบบนี้บอกว่ามันก็มีอยู่3ทางนะแนวทางแรกศาลบอกว่าไม่เป็นการล้มล้างการปกครองและสั่งยกคำร้องแนวทางที่2ศาลวินิจฉัยว่าไม่เป็นการล้มล้างการปกครองนะแต่หยุดทำเถอะไอการกระทำที่ว่านี้ และแนวทางสุดท้ายศาลบอกเข้าข่ายล้มล้างการปกครองซึ่งถ้าเป็นแนวทางที่3เนี่ยมันเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะเชื้อไฟเหรอเป็นเหมือนกับชนวนในการนำไปสู่ที่ทำให้คนเนี่ยไปยื่นกกต.ให้ยุบพรรคได้ค่ะ
สุดท้ายมันก็ต้องกลับมาที่ศาลรัฐธรรมนูญอยู่ดีหรือว่าศาลรัฐธรรมนูญวันนี้จะพิจารณาในกรณีนี้เลยนะฮะเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับ1กับ2ไม่ค่อยหนักใจหรอกเพราะว่ายังไงก็ทำให้พรรคก้าวไกลยังทำหน้าที่ต่อไปได้แต่ข้อ3กองแช่งนี่รออยู่เลยนะฮะกองแช่งรอเลยแช่งแล้วแช่งอีกนะฮะอ่ะรอติดตามแล้วกันนะ
ค่ะ อ๋อ